Color in cooperation between the Group Ford and M S R T. For M S R T, the fifteen is
วันนี้กลับมาอยู่กับปั้นปั้นเช่นเคยนะครับ และคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็บอกแล้วว่าวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับลูกค้าที่มารับรถ Ford Ranger ตัว MSRT นะครับ และวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับว่า MSRT มีดียังไงบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าราคาของตัวนี้คุ้มค่ามากครับ ก็จะเป็นตัว MSRT ครับที่ดัดแปลงมาจากตัว Wildtrak วี หก ครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นสีเทานัมโบครับที่ส่งมอบล็อตแรกนะครับ และล็อตต่อไปก็จะเป็นสีดำครับ และสำหรับด้านหน้านะครับของตัว MSRT นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ เป็นแบบรังผึ้งนะครับ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Ford นะครับ ที่ไม่เหมือนกับรุ่นไหนแน่นอนครับสำหรับตัว MSRT ครับ มาพร้อมกับตัวรับลมนะครับ ที่สำหรับรถ High Performance ครับแบบ On Road ครับ ก็จะเป็นรูรับลมที่มีขนาดใหญ่ครับ เพื่อการระบายอากาศที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak วี หก นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ครับ เซนเซอร์ด้านหน้าก็จะเหมือนกันครับสำหรับตัวระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบขั้นสูงครับ โอเค และจุดเด่นของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของล้อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของยาง สองเจ็ดห้าทับสี่สิบห้า ไซส์ยางไซส์ขอบล้อแม็กนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว Metal นะครับ เป็นแบรนด์ของยางอิตาลีนะครับ บอกเลยว่าสำหรับรถ High Performance นะครับ ยางนี้เหมาะมากๆครับ และพิเศษสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการปรับในส่วนของตัวโป่งนะครับที่ แปดสิบ มิลนะครับ และความสูงของตัวรถนะครับ ก็มีการลดลงนะครับ จากเดิมอยู่ที่ สี่สิบ มิลครับ บอกเลยว่าสำหรับ High Performance แน่นอน และรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความพิเศษก็คือในส่วนของบันไดข้างไฟฟ้านะครับ ที่เปิดเมื่อตอนเปิดประตูรถนะครับ โอเค มาดูกันภายในกันดีกว่านะครับ ภายในก็จะเป็นในส่วนของเบาะคู่หน้าไฟฟ้าแบบ MSRT นะครับ และก็เป็นเบาะที่อ่าเฉพาะ MSRT ครับแบบ Bucket Seat นะฮะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะครับ ที่มีตัว center นะฮะ เป็นแบบสีน้ำเงินนะครับ และพิเศษกว่านี้ก็คือตัวนี้จะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับ มาพร้อมกับระบบขับสี่นะครับ โฟร์ เอ นะฮะ ที่ปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่แบบอัตโนมัติครับ มาพร้อมกับตัวโลโก้ MSRT ครับสำหรับตัวนี้ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ และพิเศษกว่านี้ก็คือจะเป็นสติ๊กเกอร์น้อยๆนะครับสำหรับตัว MSRT ครับ ด้านฝาถังน้ำมันนะฮะ และมาดูกันที่ด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าจุดเด่นของมันก็คือ Dark Tail ครับ ที่ช่วยในการไล่อากาศนะครับ เวลาขับความเร็วสูงนะฮะ มาพร้อมกับตัว diffuser นะครับ ที่เป็นการจัดเรียงอากาศทำให้รถมีสมรรถภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ ที่ความเร็วสูงนะฮะ นี่โลโก้ก็จะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ด้านในนะฮะก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับที่ในการจัดเรียงอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ความเร็วสูงสำหรับตัว MSRT ครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับตัว MSRT ครับ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจตัว สีเทาแลมโบนะครับ บอกเลยว่ามีรับรถภายในปีนี้แน่นอนครับสำหรับลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดได้ครับที่ ปั้นปั้นนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า นะครับหรือ Facebook ด้านบนนี้เลย อยากได้รถนี้ทักหาปั้นครับ และฝากติดตามกด sub กดติดตามกดอ่า subscribe นะครับ และกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมีคันไหนมารีวิวว่าสวยแบบไหนมารีวิวครับแคมเปญขนาดไหน ติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ